สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ ก็เดือนนี้เข้าสู่เดือนที่ สาม มีนาคม เข้าสู่เดือนที่ สาม เป็นเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็เป็นไตรมาสแรกที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ ผู้อ่านก็เหมือนเดิมค่ะ เข้ามานั่งพูดคุยด้วย แล้วก็เพื่ออธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของไพ่เผื่อเพื่อนๆนะคะ ใช้เป็นแนวทางแล้วก็ใช้เพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเองถึงความสำเร็จ อันไหนดีก็เก็บไว้ก็เอาไว้ใช้ในอนาคต อันไหนที่มันไม่ดีก็เก็บไว้กับที่คลิปนี้นะคะ ไม่ต้องไปคิดมากแล้วก็ไม่ต้องไปนำไปเก็บไปคิดอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เรามาดูกันค่ะว่าไพ่ใบแรกเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะ ผู้อ่านจับได้ไพ่ Three of Pentacles หรือว่าไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญนะคะเพื่อนๆมันเป็นไพ่ของการพัฒนา พัฒนาความสามัคคี การเป็นทีม การที่เรามี การสนับสนุนทีมของเราองค์กรของเราเพื่อให้เติบโตไปด้วยกัน นะคะ หรือจะอาจอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนขององค์กร การ การปรับเปลี่ยนฝ่าย การปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เพื่อมีการเติบโตของแต่ละบุคคลนะคะ มันทำให้ไพ่ใบนี้มันมองได้ถึง ความรู้ความสามารถ การฝึกฝน ความเชี่ยวชาญที่เพื่อนๆชาวราศีกรกฎของผู้อ่านนั้นได้มีการฝึกทักษะมานะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการสนับสนุนการอุปถัมภ์จาก หัวหน้าเจ้านายจากทีมงานนะคะ ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษ แล้วก็เป็นความสำเร็จชนิดหนึ่งที่หลายๆคนก็ให้การยอมรับกับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเรื่องของการทำงาน การทำผลประโยชน์ให้กับองค์กร การสร้างผลประโยชน์ แล้วก็สร้างรายได้ สร้างผลกำไร สร้างผลประกอบการให้กับองค์กรจนเป็นที่ยอมรับนะคะ คุณเป็นคนที่มี connection เยอะ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่น นะคะ ทำให้ผลงานที่ผ่านมาค่อนข้างประจักษ์แล้วว่าชาวราศีกรกฎนั้นโดดเด่นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เรื่องการงานบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎถือว่ายืนหนึ่งนะคะ connection เยอะ สื่อโซเชียลเยอะ อ่า แล้วก็เขาเรียกว่าสายใต้บังคับบัญชาหรือคนที่จะมาทำธุรกิจเชื่อมโยงอะไรด้วยกันก็แล้วแต่ คือมันทำให้บริษัทมองเห็นศักยภาพเนาะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมากขึ้น เพราะคุณเป็นตัวเด่นมากๆในการทำผลประกอบการนี้ให้กับ บริษัท แม้กระทั่งถ้าคุณเปิดธุรกิจเองนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะบริษัทอย่างเดียวเหรอ แม้กระทั่งคุณทำธุรกิจเอง ผลกำผลประกอบการเป็นกอบเป็นกำเป็นกำไรแน่นอนไพ่สามเหรียญตัวนี้นะเห็นไหมคะ มันมีการแลกเปลี่ยน มันมีการนำเสนอ มันมีการเสนอแนวคิด เสนอการขายแผนงาน การขายแผนธุรกิจ การนำเสนอ อ่าคู่ค้านะกับคู่ค้าแล้วก็จนเกิดรายได้ขึ้นมา ตรงนี้มันคือสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่งนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีอยากให้ชาวราศีกรกฎนั้นจงเขาเรียกคอยพัฒนาศักยภาพตัวเองอยู่นะคะเรื่อยๆนะคะต่อมานะคะถูกทับตัวด้วยไพ่ตำแหน่งที่สองก็คือไพ่ Six of Wands นะคะไพ่หกไม้เท้าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สองเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะการได้รับการยอมรับการได้รับเกียรติยศความสำเร็จและการได้รับความชื่นชมจากบริษัทจากคนรอบข้างเพราะว่าอย่างไรคะอย่างแรกเลยอย่างที่ว่านพูดไปสามเหรียญก็คือการยอมรับอยู่แล้วการสร้างผลงานพอมาตำแหน่งที่สองคุณยังได้ไพ่หกไม้เท้าอีกนะคะบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ชาวชาวราศีกรกฎควรจะได้รับเพราะว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่นหรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นๆหรืออีกในหนึ่งเลยนะคะคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆนะคะจากบริษัทใหญ่ๆจาก ผู้ เอช อาร์ จากคู่ค้าจากอะไรได้งานใหม่ได้รับตำแหน่งได้การเลื่อนปรับ ตำแหน่งหน้าที่การงานการได้เข้าไปรับตำแหน่งงานใหม่ๆการได้เข้าไปทำงานในระบบราชการการปรับเลื่อน ซี ซี การไปดำเนินดำรงตำแหน่งที่อื่นคือมันคือมันคือสิ่งดีๆทั้งหมดเลยแต่ถามว่าอุปสรรคมีไหมแน่นอนค่ะอุปสรรคมันมีอยู่แล้วสำหรับไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้มันหมายถึงในเรื่องของความกดดันของความคาดหวังด้วยนะยิ่งคุณทำผลงานมากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้บริษัทของคุณเกิดความคาดหวังมากขึ้นนั่นหมายความว่าปีนี้คุณสร้างผลงานอันโดดเด่นปีหน้าคุณก็ต้องสร้างให้โดดเด่นแบบนี้นั่นหมายความคุณกำลังแบกความคาดหวังของบริษัทอยู่แล้วก็เป็นการกดดันตัวเองด้วยนะคะคุณอาจจะรู้สึกกลัวกลัวว่าเอ๊ะวันนี้เราทำสำเร็จแล้ววันหน้ามันจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ไพ่ใบนี้มันเป็นมาอ่าความได้เขาเรียกว่าได้พลังงานเชิงบวก นะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองแล้วก็เชื่อฝีมือตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองทำได้แต่ก็อย่าลืมหมั่นหมั่นหาความรู้และก็ศักยภาพของตัวเองตลอดนะคะว่าเพื่อให้ตัวตัวเองนั้นมี มีความรู้ที่ดีเพื่อที่จะนำมาพัฒนาตัวเองนะคะ ในหนึ่งต่อมานะคะด้วยด้วยตำแหน่งที่สามมันเป็นไพ่ของตำแหน่งที่เกี่ยวกับอนาคตอันใกล้คุณได้ไพ่หนึ่งดาบแน่นอนไพ่หนึ่งดาบตัวนี้ค่ะเพื่อนๆมันก็เป็นพลังงานของเชิงบวกของสถานการณ์ปัจจุบันที่จะส่งผลถึงต่ออนาคตเช่นกันการทำงานเป็นทีมนะคะการที่คุณกำลังจะ ได้สิ่งดีๆสร้างหลักปักฐานนะคะให้กับตัวคุณเองมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า เรียกว่าเรื่องตัว The Foundation เลยก็ว่าได้นะคะปัจจัยพื้นฐานแรงขับเคลื่อนต่างๆเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนี้จะส่งผลถึงอนาคตถึงผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎด้วยมันเป็นแรงขับเคลื่อนของเชิงบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่านของชาวราศีกรกฎใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตัวคุณจะมีความชัดเจนมากๆในความคิดของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เอาเหตุผลเป็นหลักโดยไม่ใช้อารมณ์นะคะ เป็นช่วงที่คุณเริ่มมีความเข้าใจในสถานการณ์ของงานตัวเองที่รับผิดชอบ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เป็นการตัดสินใจอย่างเฉียบคม อย่างแน่วแน่ และเกิดจากการพิจารณาไตร่ตรองแล้วในเรื่องของการงานของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎเดือนนี้คุณจะได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือมีแนวคิดใหม่ๆที่นำไปสู่ความก้าวหน้านะคะ โดยการสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมา และมันเป็นปัจจัยที่ช่วยผลักดันให้สถานการณ์ที่คุณกำลังดำเนินอยู่ตอนนี้ หรือเจอตอนนี้ว่าจะเป็นการเสนองานผลงานนะคะ แผนงานต่างๆ มันชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมแล้วก็ทำให้คนที่เรากำลังดีลงานด้วยเนี่ยประสบความสำเร็จ นะคะ แต่ถ้ามองในเรื่องของการขับเคลื่อนของความเป็นเชิงลบบ้างล่ะ คุณอาจจะวิเคราะห์ในส่วนของแผนงานความคิดอะไรมากเกินไปจนเกิดความเครียดความกังวล หรือการที่เรา คิดตรงไปตรงมาเกินไป หรือพูดตรงไปตรงมาเกินไป หรือใช้เหตุผลกับอะไรหลายๆอย่างเกินไปจนไม่มีความแบบความเป็นมิตรอะไรอยู่กัน ก็นึกถึงเป็นธุรกิจจนจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นสัญญาณของความขัดแย้งที่เราต้องเผชิญหน้ากับกับคู่ค้าที่เราดำเนินกันมา เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่านะคะ ไพ่ต่างๆนานาที่ผู้อ่านพูดมาเนี่ย มันคือเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจและการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อ่านก็อยากให้เพื่อนๆมีกำลังใจ ไพ่มันบอกแบบนี้นะคะ และเมื่อไหร่ที่คุณดีลงานตรงนี้สำเร็จแล้วนะ การเงินจะมาคู่ค้าของคุณ หัวหน้าเจ้านายของคุณจะจ่ายเงินค่าตอบแทนให้คุณแบบไม่อั้น อะไรคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของคนที่มีเหตุมีผลในการที่จะให้เงินนะคะ มันไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายคนนี้เขาให้ทานสองคนนี้อย่างเดียวนะ แต่คนนี้เวลาเขาที่จะให้ ข้อมูลกับใคร ให้ความรู้กับใคร ให้ผลประโยชน์กับใคร หรือมีการแลกเปลี่ยนอะไรกับใครก็แล้วแต่โดยที่คนอื่นที่เขามาหาเนี่ย ไม่ไม่เขาเขาเรียกว่าให้คนอื่นที่เขามาหาเนี่ยไม่ได้มองเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียว เขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า มองเห็นถึงความสามารถ แล้วก็มองเห็นถึง ไตร่ตรองแล้วแหละว่าสิ่งที่เขาให้ไปเนี่ยมันคือผลประโยชน์มันคือสิ่งที่คนนั้นสมควรที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นหากเปรียบเทียบกับหัวหน้าเจ้านายของคุณในตำแหน่งนี้แหละค่ะ ในอนาคตอันใกล้ไม่เกินสองเดือนนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎของผู้อ่านคุณมีโอกาสจะได้รับการโปรโมทได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ได้รับ เขาเรียกว่าได้รับ ได้รับอำนาจหน้าที่หรือ สิ่งที่มันจะทำให้คุณรู้สึกเติบโตในหน้าที่อ่ะมันเป็นแบบนั้น ยิ่งตามมาด้วยตำแหน่งที่สี่ที่ห้าคุณได้ Emperor กับราชา ราชินีไม้เท้าแบบนี้ คือการเติบโตในตำแหน่ง มันหมายถึงไพ่มันหมายถึงอะไรในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามองในภาพรวมของอดีตของความหมายตำแหน่งแล้วแล้วก็นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยชาวราศีกรกฎนะ คุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัย เป็นคนที่ควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์เก่ง เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำ เพราะว่าอย่าลืมว่าชาวราศีกรกฎคุณเป็นธาตุน้ำ เป็นแม่ธาตุ คุณมีความเป็นผู้นำในตัว เป็นคนที่สร้างฐานของน้ำอ่ะ น้ำที่มันอยู่ลึกๆอะค่ะ เวลามันจะก่อตัวเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นน้ำเป็นก้อนเพื่อที่จะทับถมอะไรก็แล้วแต่ เป็นพลังของแม่น้ำเนี่ย ชาวราศีกรกฎจะเป็นตัวตั้งฐานขึ้นมาจนถึงตรงกลาง เพื่อให้เกิดความ อ่า เกิดความมั่นคงในของน้ำนั่นก่อน เหมือนผู้อ่านก็ไม่อยากเปรียบเทียบในเรื่องของ เอ่อ พลังของสึนามินะคะ คุณเป็นแบบนั้น คุณมีความมั่นคง มีความแน่วแน่ มีความพร้อมที่จะต่อสู้ เป็นคนที่พร้อมที่จะนำไปสู่ ไม่ว่าจะเป็นนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หรือแม้กระทั่งความหายนะอันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์และการควบคุมของชาวราศีกรกฎในตำแหน่งเนี้ยมีความสำคัญมากๆของเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนเป็นอย่างดีในเรื่องของการเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนเรื่องการควบคุมอารมณ์ แม้แต่การเผชิญกับอำนาจที่คุณกำลังจะได้เจอหรือคู่ต่อสู้ คู่ค้าที่เขามีพลังมีอำนาจสูง บอกเลยว่ายังสู้ชาวราศีกรกฎไม่ได้ คุณเป็นคนที่มองชัดเจนอย่างที่บอกค่ะ คุณเด็ดขาด คุณแน่วแน่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการงานเดือนนี้มัน มันมากด้วยพลัง มันมากด้วยการตัดสินใจ มันมากด้วย ด้วยความ อ่า คอนโทรลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสำเร็จแน่นอน คือการ การงานปังมาก เพราะฉะนั้นตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ย มันจะส่งผลส่งผลถึงตำแหน่งที่เจ็ด ที่คุณจะต้องแก้ไขสถานการณ์ด้วยไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World มันเป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่ใบสุดท้าย ความสมบูรณ์แบบ การบรรลุเป้าหมาย การแสดงถึงความสิ้นสุดของวงจรของปัญหา และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความและเป้าหมายที่ดีนะ เพราะฉะนั้นหรือการเติบโตก็แล้วแต่ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณกำลังเจอสถานการณ์ปัญหาที่แย่ สิ่งที่มันแย่กับชีวิตคุณอยู่บอกเลยว่าไพ่ใบนี้เข้ามาเพื่อบอกว่าคุณกำลังจะเข้าสู่ความสำเร็จแล้วนะนะคะ เขารับรู้แล้วไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คุณนับถือความพยายามที่คุณพยายามทำแบบความทุ่มเทอะไรก็แล้วแต่ สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ นะคะ เรื่องราวดีๆ การเดินทางครั้งใหม่ของชีวิต ถนนเส้นใหม่ของชีวิต การเปิดตัวเข้าสู่อากาศใหม่ โอกาสใหม่ๆที่เต็มไปด้วยศักยภาพ การบรรลุเป้าหมายสัญชาตญาณของความสมบูรณ์ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตำแหน่งที่เจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมรับ สิ่งผลลัพธ์ตรงนี้ได้ นั่นหมายความว่าคุณรู้อยู่แล้วอะว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้ผลลัพธ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นั่นคือความสมบูรณ์นั่นคือความสำเร็จความสมดุลระหว่างชีวิตและส่วนตัวของคุณและการทำงานที่คุณสามารถที่จะ นำมันมาอยู่ในตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ความสมบูรณ์แบบทุกอย่าง คุณจะมาคุณจะเข้ามาในหมวดของการเติบโต และโอกาสใหม่ๆในชีวิต แต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเมื่อกี้พูดในเรื่องของการเงินและการงานที่เติบโตเรื่อยๆ และโชคลาภของคุณจะมาแล้ว โชคลาภมาจากการงานแน่นอนนะคะ ลืมเล่าให้ฟังไม่ได้มาจากสิ่งอื่นนะ โชคลาภมาจากการงาน การเงินก็มาจากการงานเช่นกัน ยิ่งคุณขยัน ยิ่งคุณพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณก็ยิ่งจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพที่อันพูดถึงคือสิบดาบ สิบดาบเนี่ยรู้สึกแบบเป็นกังวลมากสิบดาบเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย อ่า อ่า คนรักตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เรามุ่งหน้ามุ่งประเด็นในเรื่องความสำเร็จเป้าหมายชีวิต แล้วก็การงานมากเกินไป จนละเลยคนใกล้ตัว จนละเลยคนรักตัวเอง คนที่เขารออยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมกลับไปเยี่ยม อย่าลืมไปซื้อข้าวปลาอาหารดีๆ เสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆนะคะ ให้ความสุขกับครอบครัวของเรา โอกาสความสุขมีน้อยนะคะ ชีวิตของเราลำบากมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้คนสนับสนุน คนที่อยู่เบื้องหลัง คนที่เลี้ยงเรามานะคะ มีส่วนสำคัญมากๆ จงกลับไปดูแลเขา แล้วก็ใส่ใจนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือคงจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุ โน่นนี่นั่นที่ชาวราศีกรกฎจะต้องพึงระวังตั้งแต่เกี่ยวกับยานพาหนะ การเดินทางไปในที่เปล่าเปลี่ยวนะคะ การใช้ชีวิตอยู่บนตึกบนอะไรที่กำลังก่อสร้าง หลีกเลี่ยงได้เว้นได้ในช่วง เจ็ด วันแรกนะคะ ของเดือนนี้ก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคในอนาคตตำแหน่งที่เก้า กับบทข้อสรุปตำแหน่งที่สิบตรงนี้สำหรับในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ไม่อยากให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีความมุ่งหวังจนเกินไปทุกๆ อย่างที่หวานพูดมาเป็นเรื่องราวที่ดีแต่อย่าลืมว่าเรามักจะพบปัญหาและแรงกดดัน และแบกความคาดหวังอย่างที่เคยพูดไว้ บางสิ่งบางอย่างถ้าเราพยายามเต็มที่แล้ว เราทำดีแล้ว แล้วมันอาจจะยังไม่ได้สมหวังในตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ อย่าลืมว่าคุณคือคุณคือนักสู้ เห็นไหมคะ ไม่เคยย่อท้อ เห็นไหมคะ Age of Swords ชัยชนะพลังเชิงบวก มันจะมีวันที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎเสมอ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน อย่าลืมตำแหน่งที่แรกที่คุณได้คือสามเหรียญ คือความเป็นทีม คุณมีคนรักมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าหักโหมหรืออะไรจนเกินไป หรืออย่าไปคาดหวังหรือพยายามไปแบกความหวังของใครไว้บนบ่าเรานะคะ จงมีความสุขไปทุกวันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องราวของครอบครัวกันบ้าง เรื่องราวเรื่องราวครอบครัวคนรักนะคะ สิ่งที่มองเห็นความรักมีไพ่ใบเดียวเลยก็คือไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World ตอนนี้ตำแหน่งที่เจ็ดด้วยนะคะ การเดินทาง การเดินทางเข้ามาของคนรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักในรูปแบบออนไลน์ คนรักในรูปแบบการประสานงานการเดินทาง การร่วมงานใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงชีวิตองค์กรใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ๆ ฝ่ายใหม่ๆ คุณมีโอกาสได้เจอได้สานสัมพันธ์แน่นอน และเป็นความรักที่ไม่ได้ไปแบบรวดเร็ว แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะผ่านจากการทำงานการประสานงานก็ได้เป็นหลักนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอชาวธาตุลม มีโอกาสได้เจอชาวราศีเมษนะคะ ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมก็จะเป็น กุม เมถุน ตุลนะคะ มีโอกาสได้เจอแน่นอนนะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะผู้อ่านต้องพูดอย่างนี้ว่า อย่าลืมใส่ใจคนรอบข้าง อย่าลืมใส่ใจคนรัก เพราะโอกาสถามว่ามีปัญหามีไหม ความขัดแย้งความไม่เข้าใจมีไหม การเดินทางห่างหาย การแยกบ้าน การแยกเตียงมีไหมมี เพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้มากๆสำหรับคนมีคู่นะคะ อย่าลืมว่าตอนนี้เรามีคนรักแล้ว เรามีเรามีแฟนมีคนรักแล้ว เราต้องใส่ใจเขามากๆ เพราะว่าเนี่ยค่ะไพ่ใบนี้สิบดาบ การทะเลาะกันจนทำให้ไป เกิดปัญหาต่างๆ นานามากมายเกิดขึ้นอาจจะมีอาจจะมีนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามีทุกคนนะคะ เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะ ส่วนคนที่คนโสดอย่างที่ผู้อ่านเกริ่นไปนะคะ มีโอกาสได้เจอนะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวต่างศาสนา อาจจะเป็นคนยิว คนมุสลิม คนมาเลเซีย เป็นคน พื้นที่ใกล้ๆละแวกเมืองไทยได้ไหมได้ สิงคโปร์ มาเลเซีย นะคะ ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย ไม่ไกลกันมาก ไม่ถึง ถ้าไกลกันจริงๆ ผู้อ่านคงมองว่าทางโซนอเมริกา นะคะ แคนาดา ยุโรป อ่า แคนาดา อเมริกาไปโซนนั้น มีอาจจะเจอ ถามว่าตอนนี้มันโดดเด่นไหม ยังไม่ถึงกับโดดเด่นมากนักในเรื่องของความรัก แต่โดดเด่นก็คืองาน งานกับตัวคุณเองที่คุณต้องโฟกัส เพราะฉะนั้นเนี่ย หากชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ คุณโฟกัสเรื่องการงานกับการเงินนะ ความรักคุณ drop แน่นอน แต่ถามว่าดวงพุ่งปรี๊ดแบบกระฉูดเลยไหมการงาน แน่นอนค่ะนะคะ ผู้อ่านอยากให้คุณโฟกัสรักตัวเองก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองแล้ว พัฒนาตัวเองให้ดีแล้ว รู้ไหมว่าคนคนนั้นเขาจะมาในเวลาที่ถูกที่และถูกเวลาในคนที่ใช่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบการอ่านไพ่ของผู้อ่านนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เรามาให้กำลังใจกันแบบนี้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็ฝากให้กำลังใจของผู้อ่านด้วยนะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้าแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผู้อ่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ